สำหรับวันนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่งเรการเจริญพระกรรมฐา,านเมื่อวันก่อนได้พูดถึงอาการข้อจริตหกบรรดาท่านพุทธบริษัททราบแล้ววันนี้ก็จะขอแนะนำชบพ่อจริตเพื่อราคาจริตเป็นจริตเบื้องตน้น ที่องค์งสมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรงแนะนำไว้แต่ว่าก่อนที่จะรับฟังจริตด้วยกันแนะนำใดๆก็ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตั้งจิตสงบเป็นสมาสมาธิโดยกำหนดรูล้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า ให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกโดยแกแต่แว่าลมไม่ใจนี่ขอ,อยิได้บังคับใจกายใช้ใจเข้าสั้นนี่ยาวเบาแล,แล้วแรงก็ปล่อยไปตามสภาพเป็นในเพียงว่าให้กำหนดรู้อยู่เป็นการคุมสติสัมปชัญญะแล้วก็ในขณะที่รับฟังตั้งใจรับฟังแล้วก็คิดตาม ตามแบบฉบับบรรดาพุทธบริษัทในสมัยองค์สมเด็จพระสมมาสัมพุทธเจา้าท่านรับฟังด้วยท่านคิดตามด้วยพิจารณาไปด้วยดันั้นเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศจบจึงได้พากันบรรลุมรรคผลโดยฉับลันหากว่าจะฟังกันเพียงแค่จำก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรมันเป็นเพียงแค่สัญญา และการแนะนำกนเท่านี้เผหวางบังว่าจะพอต่อไปก็ฟังจริตในเฉพาะอย่างยิ่งราคาจริต <c oughs> คำว่าราคาจริตแปลว่าจิตเป็นเครื่องรักสวยรักงามราคาจริตอย่าไปตีความหมายว่ามากักมากในการมมาคุณไม่ใช่อย่างนั้นความจริงเป็นการรักสวยรักงามโดยเฉพาะ การจะแต่งเนื้อแต่งตัวก็ต้องสวยเรียบร้อยผ้าสะอาดบ้านสะอาดวัตถุสะอาดจิตใจชอบความสะอาดผูกพันอยู่ในสิ่งที่เป็นความสะอาดอย่างนี้ก็เรียกันว่าราคาจริตถ้าจิตก็เราตกอยู่ในอำนาจของราคาจริตมันก็เป็นปัจจัยของวัตะเพราะว่าเป็นเครื่องผูกพันอยู่กับโลก เห็นว่าโลกทั้งโลกทุกสิ่งทุกอย่างของโลกสะอาดน่ารักสวยสดงดงามใจเราก็จมอยู่กับโลกเพราะคำว่าโลกแปลว่าหาที่สุดมีได้โลกเต็มไปด้วยความทุกข์โลกไม่มีความสุขโลกเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้โลกเป็นทุกขงังเต็มไปด้วยความทุกข์ โลกแปรน,นาตาหาที่สุดความหาที่สุดจุดหมายปลายทางของโลกไม่ได้ในเมื่อไปหาที่ยับยัง้งหาที่หยุดไม่ได้เราก็ต้องวิ่งไปเต้นไปมันก็มีแต่ความหนักเน็ดเหนื่อยหาจุดจบไม่ได้มันก็เป็นความทุกข์ม่ถ้าเราไปจิตเราไปติดอยู่ในอารมณ์ของความทุกข์เกินโลกเราก็จะมาเกิดกับโลกใหม่เป็นอันว่าการเกิดของเราไม่มีที่สุด ไม่มีการพักจากความทุกข์นิองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแนะนำให้บรรดาเทพุทธบริษัทในอันดับแรกจับจุดไว้จุดหนึ่งคือราคาจริตที่เป็นปัจจัยให้ติดอยู่ในความทุกข์รักสวยรักงามโดยให้พิจารณาตามความเป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมฐานข้อจริตนี้พระพุทธเจ้าให้กรรมฐานมาสิบเอ็ดอย่างเป็นคู่ปรับกับราคาจริตนั่นก็คือหนึ่งกายชกตานุสติให้พิจารณาร่างกายเป็นอาการ32ตามความเป็นจริง ว่ามีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตไส้ปลอดอาหารใหม่อาหารเก่าจาระปัสวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นตน้นและองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงแนะนำให้ใช้อสุภกรรมฐานอีกสิบอย่างรวมเป็นสิบเอ็ดอย่างด้วยกันเป็นเครื่องตัดความรักื่อตัดความใครในความสวยสดงดงาม <c oughs> นี่เป็นฐานกรรมฐานคู่ปรับคนราคาจริตนี่ถ้าจิตก็เราเห็นว่าอะไรมันสวยเห็นคนสวยเห็นสัตว์สวยเห็นวัตถุสวยเราก็มานั่งค่้ควรตามความเป็นจริงวัตถุสวยนี่ไม่สำคัญนักสำหรับคนเห็นคนสวยนี่เป็นเรื่องร้ายมาก เป็นอารมณ์ติดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าให้พิจารณาว่าคนที่เรารักหรือว่าร่างกายของเรามีอะไรเป็นสำคัญมีอะไรเป็นเครื่องทรงตัวในร่างกายของเรามีอะไรบ้างมีผมให้สังเกตว่าผมของเราเนี่ยมันสปกปรกหรืสะอาด าเราจะไม่สะไม่สางไม่หวีไม่สัไม่ทําความสะอาดไม่กี่วันมันก็เป็นสาบเป็นสางถ้าไม่หวีปล่อยมารบกงนดังมันก็มีสภาพน่าเกลียดนม่มาเป็นเช่นนี้เราจะเห็ว่าผมมันสวยจริงๆไหมเลือแท้จริงๆของผมไม่มีอะไรสวยเลยถ้าปล่อยมันตามปกติมันก็ยุ่งจะยุ่งจะเยอะไม่น่ารัก แล้วเราเย็บปล่อยให้เหงื่อใครจับรากผมไม่ช้าไม่กี่วันก็เหม็นสาบเหม็นสางมีที่เราเข้าใจว่าสวยก็เพราะความหลงผิดของกิเลสอาศัยราคะกกิเลสเข้ามาจับใจบังความจริงของจิตมาถึงขนเล็บฟันหนังเนื้อก็เหมือนกันเมื่อสรุปแล้วทั้งร่างกายของเราทั้งร่างมีจุดไหนสวยสะอาดบ้าง ว่ามันสวยจริงๆสะอาดจริงๆมันอยู่ตรงไหนหนังกำพร้าที่เราเห็นว่าสวยผิวขาวบ้างผิวดำบ้างผิวเลียงบ้างผิวเหลืองบ้างผิวโนวนบ้างเรานิยมกันมาสวยแต่เลือแท้ของหนังจริงๆถ้าไม่อาบน้ำสักสองสามวันเราก็มานั่งดูความสภาพว่ามันสวยตรงไหน มันจะเกิดกลางบม่ดเหงื่อครายฝนละอองเต็มไปด้วยความสุขปรบนี่มันก็หาสวยไม่ได้ถ้าเราลอกหนังเข้าไปทึเนื้อเลยดูกันไม่ได้เลยถ้าปราศจากหนังสินิดเดียวหมดความงามที่เราจะเห็นว่างานอยู่สันิดหนึ่งก็ตรงหนังมันเป็นที่ว,ว่าหนึ่งในล้านขุงเปลส์เซ็งของเนื้อ ้นกระดูกในร่างกายถ้าหากว,ว่าหน้าตาของใครรูปร่างของใครปราศจากหนังถูกน้ำร้อนลวกถูกไฟลวกก็ตามเราจะเกิดความรังเกียจว่าบุคคลนั้นไม่น่ารักและสิ่งที่เรามองเห็นนั้นมันก็เป็นเนื้อทำไมเราจะไม่รักเมื่อเดมองให้ลึกจากเนื้อเข้าไปถึงอว,วัยวะภายใน ตอนนี้ไปกันใหญ่ก็ไปดูอุจาระก็ดีปัสสาวะก็ดีน้ำเลือดก,ก็ดีน้ำเหลืองก็ดีน้ำน้องก็ดีเลรดทำาลายก็ดีที่มีอยู่ในร่างกายทุกอย่างเป็นสิ่งที่เรานังเกียดทั้งหมดเราไม่เคยนึกรักของท่านหลายเหล่านี้แต่ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่ในร่างกายของเรา นำลายที่อยู่ในปากเราอมก็ได้คลื่นก็ได้ไดแต่พอบวนออกมาจากปากเรารังเกียจแม้แต่มือของเราก็ไม่อยากจะแตะนี่เราจะเห็นว่าอาการสามที่สองที่ปรากฏในร่างกายมันเต็มไปด้วยความสกปรกการพิจารณาร่างกายอาการสามที่สองเป็นกายะคตานุสติกรรมฐาน การพิจารณาเห็นว่ามันสกปรกน่าเกลียดโสโครกเป็นของที่ไม่น่ารักเป็นอสุภกรรมฐา,าน <c oughs> เป็นอันว่ากรรมฐา,านทั้งสองรายการนี้องค์สมเด็จพระพิตรมานทรงแนะนำให้ใช้พร้อมๆกันไปไนในขณะใดที่บรรดาแต่พุทธบริษัทพิจารณาใครควรอยู่เสมอๆความจริงในตอนตอน้น จิตของเรามันมั่วสมงอยู่กับราคากระกิเลสตัวราคะาริตมานานมันก็อาจจะมีการทั้งการเผยเห็นว่าสวยสดก็งามงามได้เป็นของธรรมดาแต่ได้ว,ว่าถ้าพิจารณาไปเป็นปกติทุกทุกวันวันหนึ่งใช้เวลาห้านาทีสิบนาทีต่อนหนึ่งบาระแล้วถ้าจิตสบายก็พิจารณาเรื่อยๆไป จิตใจก็มมรดาในพุทธบริษัทก็จะเห็นตามความเป็นจริงเพราะเป็นธรรมดาที่จิตเราคบกับกิเลสสวนีมานานจะเริ่มปฏิบัติเป็นแค่จุคนะหนึ่งวันสองวันเดือนสองเดือนแค่ปราบป,ปรามมาให้อยู่ย่อมเป็นของยากแต่ถ้าว่าถ้าเราเชื่อในองค์สมเด็จระผู้มีพระภาคใชอารมณ์ทรงอิธิบาททั้งสี่ คือชันทะเรามีความพอใจในการที่จะพิจารณาขันห้าตามความเป็นจริงร่างกายของชายของหญิงทั้งหมดเต็มไปได้วยความสุขกไอาการ3าที่สองสุขปรกทั้งหมดวิทยะใช้ความเพียรเข้าต่อต้านกับอารมณ์ของความชั่ว ที่มันมองตรงกันข้ามกับความเป็นจริงร่างกายคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกแต่มามันเห็นว่ามีความสวยสดงามเมื่ออารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นก็ต้องหักห้ามอารมณ์ใจด้วยความเพียรต่อสู้ข้าความรู้สึกเดิมจิตตะตั้งใจสนใจไว้เสมอว่าเราจะทรงอารมณ์ให้รู้ตามความเป็นจริงให้ได้ จะไม่ยอมอารมณ์ที่เป็นเอกโักณคือความโง่เข้ามาบังใจมีบางสาใข่ควรไปตามกระแสพระสธรรมเทีศสนาขององค์สมเด็จไปจอมใจว่าที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าร่างกายของคนมีอาการสามสิบสองจริงไหมถ้าเรามองไปเห็นเราก็รู้ว่าจริง แต่ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าร่างกายของคนทั้งหมดเต็มไปด้วยความสกปรกอสุภะนี่แปลว่าไม่งามเราไม่งามไม่สวยจริงไหมเราไปหาชิ้นส่วนในร่างกายชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่มองเห็นว่าสวยให้ปรากฏมีไหมนี่เราใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงเมื่อพิจรารณาไปตามอย่างน,นี้แล้วเราก็จะทราบชาัด พระกระแสพระสัธรรมเทศนายององค์สมเด็จพระรงสวัสดิ์ตรัสไว้ตรงตามความเป็นจริงทุกประการเราเชื่อได้เชื่อได้แล้วก็ปักใจทตนี้ถ้าเราเห็นคนเห็นใครลนะ่ะเห็นคนก็นดีเห็นสัตว์ก็ดีถ้าผ่านหน้าเราไปอันดับแรกแต่องค์สมเด็จไปจอมไตรให้พิจารณาตัวเองียก่อน เช้าตื่นขึ้นมาก็พิจารณาตัวเองว่าร่างกายนี้มันไม่เป็นแท่งเป็นทึบมันเป็นชิ้นเป็นส่วนถ้ามันก็หาความสหาความสะอาดไม่ได้เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกจะดูตรงไหนมันก็หาความสะอาดไม่ได้จะดูผิวหนังผิวหนังก็ดีแต่เฉพาะชำาระล่างร่างกายช่วงขณะหนึ่งพอใช้เวลาล่วงเลยไปก็เกิดสิ่งโสโครกพอกปูน สิ่งโสโครภายนอกบ้างสิ่งโสโครภายในบ้างสิ่งเหลือใครเป็นต้นเมื่อเกิดกางร่างกายแล้วก็เกิดความดังเกียดก็ต้องรู้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่ภายในร่างกายของเราก็พิจารณาต่อไปที่ว่าร่างกายของเราเนี้มันมีสภาพเหมือนกับซากศกเคลื่อนที่หร่อเหมือนกับส้มเคลื่อนที่ พิจารณาอย่างนี้ไว้เสมอพิจารณาตัวเราให้เห็นเสียก่อนเมื่อเราเห็นว่าร่างกายของเราสกปรกร่างกายของเรามันเห็นยากเมื่อจิตไปเกิดเป็นเอก,กตาลมรู้มีความรูส้สึกเสื่อมเหมือนว่าร่างกายของเราทุกชิ้นทุกส่วนมันสปกปรกโสขกราที่ดีไม่ได้ต่อไปก็มองเห็นร่างกายของใครก็ตามมันก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้น เหมือนว่าคนอื่นนะสัตว์อื่นสุปรกเช่นกับตัวเราอาราคาความกำนัดจินดีในการปรารถนาในการสัมผัสระหว่างร่างกายซึ่งกันและกันมันก็หมดไปทางนี้เพราะไรความรักจะเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยที่เราเห็นว่าสวยสดเพรางามถ้าได้ว่าเกิดเห็นว่ามันสกปรกขึ้นมาเราก็เกิดความรังเกียจความต้องการก็ไม่มีข้อน,นี้จะกลมาให้ฟัง สมมติว่าใครเขานำสิ่งโสโครกมีอยู่จาระปัสสวะดของเน่าห่อถุงผพพ้าแปรที่มีความสวยสดเพื่อนมาแล้วก็ประดับระดาใี้แก้วแหวนเงินทองแร,รว่าถ้าหากว่าเรายังไม่เห็นของภายในเพียงใด เราก็เห็นว่าถุงนั้นหอนั้นมีความสวยสดงดงามน่ารักตามปรารถนาเป็นที่น่าพอใจอาจจะให้ราคาสูงตามความต้องการแต่ถ้าว่าบังเอิญที่เราจะเข้าไปแตะต้องหอนั้นถ้าเราทราบว่าภายในมันเป็นของโสโครกมีอุจาราเป็นตน้นมีใครบ้างที่จะต้องการมีไหม เราก็เห็นได้ว่าไม่มีไม่มีใครต้องการในเรื่องนี้ในสมัยเม่องค์สมเด็จพระวิชิตามานบรมาศาสัดามีชีวิตอยู่ในสมัยนั้นสาวกขององสมเด็จพระบรมโกวบวชใหม่ไปรับปาจานาสิริมาเห็นนาสิริมาสวยเกิดความรักใครถึงกับไม่กินไม่นอน มีความปรารถนาอยากจะได้นาสิริมาต่อมาไม่ช้าปรากฏว่านาสิริมาตายพระเจ้าพิมีสารทรงถวายบังคมกราบทูลองสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าให้ทรงทราบพระผู้มีพระพาเจ้าให้ปล่อยศพนาสิริมาไว้ก่อนเมื่อขึ้นเอิดดีแล้วและมีน้ำเหลืองไหลโทรมทั้งกาย องสมเด็จพระจอมไตรยจึงบอกพราโนนบอกว่าเราจะไปเยี่ยมนางสิฎิมาแต่ไม่ได้บอกว่านางสิฎิมาตายให้บริกาศใ้พระทานหลายไปด้วยกันพระองค์ที่เป็นปุถุชนนึกรักนางพินาสิฎิมาคนนั้นดีใจล้างบาตรที่ข้าวบูดมาหลายวันไม่กินข้าวแต่งกายชำระร่างกายดีไปกับพระพุทธเจ้า พอไปถึงเขาแล้วเห็นร่างกายของนางสิริมาขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลหน่าเกลียดจิตก็สลดคิดว่ามาสองสาวันนี้เราเห็นนางสิริมาสวยเราพึงปรารถนาอยากจะได้แต่เวลานี้นางสิริมาไม่ไหวแล้วไม่มีอะไรที่จะน,น่ารักองสมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้าจงให้พระเจ้าพิ็มิสาร ประกาศขายนางสิริม,มาว่าใครอยากจะรับศพตั้งเอาหนึ่งพันเป็นอันว่าไม่มีใครต้องการทีหลังก็ประกาศให้ปเปล่าก็ไม่มีใครเอาต่อมาั้งประกาศว่าถ้าใครรับศพไปจะแถมเงินอีกหนึ่งพันก็ไม่มีคนเอาทั้งนี้เพราะอะไรความจริงมานางสิริม,มามีชีวิต เป็นสตรีที่ทําให้จิตของบรรดาผู้ชายทั้งหลายมีความลหลงไหลใฝ่ฝันเพราะความงามแต่ว่าพอตายได้เพียงสามวันก็ดูอะไรไม่ได้ข้อนี้พรรดาผู้บริสัทก์ทั้งหลายจงพิจารณาว่าสิ่งที่หลั่งไหลามาทางด้านกายภายนอกเหม็นคุงนั้นความจริงไม่ได้มาใหม่ไม่ใช่ว่าตายแล้วจึงปรากฏ เนื้อแท้จร,จริงๆแล้วของเหล่านี้มันมีอยู่ในร่างกายของเราพระองค์นั้นมเห็นนาสิดิม,มามีสภาพอย่างนั้นก็เกิดนิพิทานยางความเบื่อหน่ายไปในไม่ช้าก็มารุมาผลนนี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนถ้าเราจะปราบราค่าจริตจิตที่รักสวยรักงามก็ยพิารณาร่างกายของเราเป็นอาการสาสิอหิมัสสกปรก ถ้ามันไม่แน่นักก็ไปดูสัตว์ตายคนตายที่ก็มีน้ำเหลืองไหลถ้ามีกลิ่นเหม็นก็พิจารณาตามความเป็นจริงว่าร่างกายของคนนี้กับร่างกายเรามีสภาวะเสมอกันเมื่อร่างกายของเขาเป็นอย่างนั้นร่างกายของเราก็มีสภาพเหมือนเขาและคนและสัตว์ในโลกก็มีสภาพเหมือนกันธรรมดาทาานพุทธบริษัท พิจารณาอย่างนี้นั่นไว้เป็นปกติภายในม่ชชาจิตก็่จะเป็นเอกตารม์โนนิยมเห็นตามความเป็นจริงอรบันดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงการเวลาที่จะแนะนำก็หมดแล้วต่อจากนี้ไปอบรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศายจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา